FC เรื่องผีลักซ่อนใช่ไหมฝากครับ พวกนายอะไม่ได้ซ่อนแอบกัน โอเค โอกาสดีเลย คนอื่นนอนหลับกันแล้วไปเริ่ม นั้นฉันเป็นก่อนได้ไหมอ่ะ ได้ได้ เอาละนับถึงสิบนะ โอเค โอเค ไปซ่อนดีกว่า ไปดีกว่า บินไปเลยดีที่เอา jetpack มาด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ย ความเร็วหายไปแน่เลย แอบห้องไหนดี ยังมีคนอยู่นี่นาทำไงดีเนี่ย แอบในห้องน้ำดีไหม แอบในห้องเรียนดีกว่า ตรงนี้แหละ โอกาสดี ไม่มีใครจะหาเราได้หรอก <laughs> แอบนะเฮ้ยแอบไหนอะ โอเค เฮ้ยห้องนี้ไม่ปลอดภัย ไปห้องนู้นดีกว่า ไปโรงยิมดีกว่าปลอดภัยอีก เฮ้ยโรงยิม โรงยิม โรงยิม โอเค ห้องไหนดี ห้องนี้ดีกว่าเฮ้ย มองหาไม่เจอแน่นอนเฮ้ย แอบแอบแอบโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตามหาแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะกล้ามาเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน มันต้องตายด้วยฝีมือของฉัน ไม่ต้องตายก็ได้ แต่แค่หาไม่เจอเถอะ ฉันรู้ว่ามันแอบอยู่ ฉันจะไม่ให้ใครหาเจอได้ มันอยู่ไหน ฉันรู้หมดเลยนะว่าพวกแกเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืน ไม่กลัวผีบ้างหรือยังไง นะนะ อยู่นี่ วิมาแล้วนี่นะ อยู่นี่ใช่ไหม ฉันจะไม่ให้ใครเห็น เรียบร้อย มีเด็กอีกไหมนะ หรือว่าจะอยู่ชั้นสาม ฉันต้องไปดูซะแล้ว ฉันจะได้ลักซ่อน มันจะได้ไม่ต้องมาหาฉันอีก <laughs> บอกเลยว่าอย่ามายุ่งกับอำนาจ แล้วก็อย่ามาเล่นซ่อนแอบตอนคืนมันไม่ดี เรียบร้อยแล้ว ไปดีกว่า <laughs> แกล้งปลอมเป็นลูกปั้นดีกว่า เก้าสิบ ตามหาแล้วนะ พวกนายอยู่ไหน เฮ้ย เสียงเงียบไปแล้ว สงสัยคิดว่าจะซ่อนฉันได้นะ ไม่มีทางแน่ ยังไงก็ต้องเจอ แต่หน่อยค่อยๆกลับบ้านดีกว่า อีกสองคนนั้นถ้าเจอได้กลับบ้านแล้ว น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้สิ อืม นี่ก็ล็อกเกอร์โรงเรียนเรา มันล็อกเกอร์แปลกๆ ช่างเถอะไปดีกว่า ไปดูที่โรงยิมหน่อยดีกว่า เอาแจ็คพอตมาด้วยก็ดี นี่คือแจ็คพอตล่าสุดเลยนะเนี่ย ตรงนี้สิ เฮ้ย ทำไมหาไม่เจอ หรือว่าไปที่อื่นไหม เนี่ย หาทั่วนี้แล้ว แต่ก็ยังหาไม่เจอ มีเกิดอะไรขึ้น ไปดูเพื่อนสาวเราหน่อยดีกว่า หรือว่าทั้งสองคนถูกผีลักซ่อน เฮ้ย น่ากลัวจังเลย ไม่อยากมาโรงเรียน ไม่อยากมาโรงเรียนแล้ว ไปดีกว่า น่ากลัวจัง ไม่น่ามาโรงเรียนเลย น่ากลัว ฉันกลัวผี กลับบ้านดีกว่า ถึงบ้านแล้ว มาดีกว่า ง่วงจัง น้องๆหนูๆจ๊ะ ห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนนะ เพราะจะถูกผีบังตา อ่ะสำหรับนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะ ทุกคนห้ามเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนนะ บ๊ายบาย ระวังผีตัวนี้ด้วยนะ